จั๊กจั่นตอบแล้ว โพสต์ข้อความเศร้าเต็มไอจีเกี่ยวข้องกับความรักหรือไม่ ก่อนหน้านี้ก็ทำเอาหลายๆคนเป็นห่วงนักแสดงสาวคนสวยจั๊กจั่น อคัมย์สิริ ที่ได้โพสต์ข้อความเศร้าผ่านทางอินสตาแกรมแบบรัวๆ และเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาวจั๊กจั่นเพิ่งจะถูกแฟนหนุ่มเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน และมีแผนวิวาห์ในช่วง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานนี้ก็ทำเอาหลายคนจับตามองเป็นพิเศษในเรื่องของความรักที่ทำให้รุ่นพี่ในวงการบันเทิงอย่างบุ๋มปนัดดาก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ และมีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจด้วย ล่าสุดสาวจั๊กจั่นก็เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ของเธอว่าขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เรื่องความรักจั่นโอเคดีไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ส่วนคำคมที่จั่นโพสต์ไปเป็นเรื่องธุรกิจล้วนๆค่ะ ขอโทษหากทำให้เข้าใจผิดไปเป็นเรื่องอื่นๆ และขอบคุณทุกความห่วงใยและกำลังใจที่ส่งมาหาจั่นนะคะ แต่ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็คงต้องรอฟังจากสาวจั๊กจั่นอีกทีนึงค่ะ